เผยเรนเดอร์ Motorola Edge 30 Ultra Moto G Stylus 2022 5G และรุ่นปริศนา Austin เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง Motorola เพิ่งจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ไปถึง 6 รุ่นด้วยกันนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาอีก 3 รุ่นแล้วครับ ที่มีทั้ง Motorola Edge 30 Ultra Moto G Stylus 2022 5G และรุ่นปริศนาที่ใช้ codename ว่า Austin อีกด้วยครับ เริ่มที่ภาพเรนเดอร์ของ Motorola Edge 30 Ultra หรือก็คือ Moto Edge X ที่มีตัวเครื่องสีน้ำเงินเหลือบแสง และสีดำให้กล้องหลัง 3 ตัว บนฐานวงรี คล้ายกับกล้องของ G Series รุ่นใหม่ ส่วนด้านหน้ามีจอแสดงผลขอบแบน จอเจาะรูฝังกล้องหน้าด้านบน แต่ที่ด้านหลังตัวเครื่องไม่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ จึงเป็นไปได้ว่าอาจใช้การสแกนด้านข้างของตัวเครื่อง หรือบนหน้าจอครับ จากข้อมูลล่าสุดเชื่อว่า Motorola Edge 30 Ultra จะมีหน้าจอ OLED ขนาด 6.6 นิ้ว รองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus มีค่า refresh rate 144 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 1 หรือ Snapdragon 898 รุ่นใหม่ ให้แรมมาแบบ LPDDR5X มีให้เลือก 8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 มีให้เลือก 128 GB กับ 256 GB ครับ ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่ มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ IP52 ให้แบตเตอรี่ไว้ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ต่อมาเป็นภาพเรนเดอร์ของ Moto G Stylus 2022 5G ที่มาพร้อมกับปากกาในตัวดีไซน์โดยรวมคล้ายกับ Moto Edge 30 Ultra แต่จะมีสเปคที่ต่ำกว่าครับ ใช้ชิป Snapdragon 480 และรองรับ 5G เบื้องต้นคาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทสำหรับรุ่นแรม 6 GB ROM 256 GB ส่วนรุ่นสุดท้ายเป็นสมาร์ทโฟนปริศนาที่มี codename ว่า Austin แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดเผยมานะครับ คาดว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับล่าง ราคาประหยัดครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ